ขบวน สามหนึ่งสาม นะครับ กรุงเทพชุมทางบ้านภาชีนะฮะ เข้าบางซื่อในชานสามนะฮะ หัวจักรเป็นอาร์สตอม อันสตอม สี่หนึ่งห้าศูนย์ นะครับผม เดี๋ยวชานชาลาที่สองจะมีรถ
โปรดทราบที่สถานีชุมทางบางซื่อขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาที่สามเป็นขบวนรถชานเมืองที่สามหนึ่งสามรับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีชุมทางบ้านภาชีเดินทางกับขบวนรถเที่ยวนี้ขึ้นสู่ชานชาลาที่สองโปรดอันตรายจากขบวนรถด้วยครับ
ขาล่องนะฮะจากหัวหินสองหกสอง ขบวน สองหกสอง นะครับผม ชานชาลาที่สามจะเป็น สามหนึ่งสาม นะ บ้านภาชี ขาล่องนี่เป็นรถธรรมดาหัวหิน โอเค สามหนึ่งสาม ออกแล้วนะครับผม
ยืนชิดติดขอบชานชาลาที่สองห้ามเกินไปขบวนรถจะถอยห่างเส้นสีเหลืองขอบชานชาลาด้วยครับ
อ่า หัวหินวันนี้เป็นหัวจักรอันสตอมนะครับผม ไม่ได้เอาดีเซลรางมาวิ่งนะครับวันนี้ เป็นอันสตอมนะครับ สี่สองหนึ่งแปด นะฮะ
โปรดทราบที่สถานีชุมทางบางซื่อที่สถานีชุมทางบางซื่อขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาที่สอง